สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Echocalypse นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่นะครับสำหรับเกม Echocalypse ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับก็จะเป็นกิจกรรมซัมเมอร์นะครับชุดว่ายน้ำแสนสวยนะครับก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงแล้วก็แนะนำนะครับว่าเราควรจะทำอะไรบ้างในกิจกรรมนี้ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยนะครับร้านชื่อว่า Stella Gold Plus นะครับรับเติมเกมมือถือราคาถูกนะครับมีส่วนลดมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ล็อกอินด้วย iOS ได้นะครับก็ให้ทำการเติมเกมด้วยระบบ iOS เพราะว่านะครับเราจะได้ส่วนลดที่เยอะมากนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่มีระบบ iOS นะครับให้เติมจากร้าน Stella Gold Plus นะครับเราจะได้ราคาที่ถูกเหมือนกันนะครับแล้วก็ใครอยากเติมก็อย่าลืมนะครับสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลย มาดูกันนะครับในส่วนของนี่เลยนะครับหน้ากิจกรรมซัมเมอร์นะครับวันหยุดพักร้อนสีฟ้าครามนะฮะมาดูอย่างแรกเลยแล้วกันนะครับฝั่งซ้ายนะครับสัญญาธุรกิจสีครามนะครับก็อ่ะเดี๋ยวผมไปให้ดูนะครับก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจเติมเงินนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเติมก็ซื้อได้เลยนะครับก็ราคาก็จะมีหลายหลากมากมายนะครับสามสิบเก้าบาทเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับถ้าเกิดเป็นระบบ iOS นะครับก็จะเติมถูกกว่านี้นะครับต่อไปนะครับเป็นเงาดำแดงทึมนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับตู้ใหม่ก็คือตู้ไอเคนนั่นเองนะครับก็ใครที่ยังไม่มีนะครับไปเปิดกันด้วยในส่วนของนี่เลยนะครับช็อปร้านค้าโซวานะครับเราสามารถแลกเหรียญตรงนี้ได้นะครับทุกคนนะครับเหรียญ Hot Wave นะครับเราสามารถแลกในส่วนของตู้นะครับโดยการเลือกไอเทมได้เลยนะครับก็มีหลายหลากมากมายเลยอาจชิ้นไหนนะครับแลกได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบหอพักนะครับเราสามารถเลือกแฟชั่นหอพักแล้วก็เฟอร์นิเจอร์นะครับสามารถเอามาใส่เพื่อเพิ่ม status ให้กับตัวละครได้เลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตู้สีทองนะครับก็จะสามารถแลกได้ห้ารอบนะครับรอบหนึ่งก็หนึ่งเศษเท่านั้นนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นกล่อง rune นะครับสำหรับในส่วนการแลกนะครับเพื่อนๆผมแนะนำนะครับผมเป็นผมนะผมจะเลือกในส่วนของตู้ rune ก่อนนะครับต่อมาก็จะเป็นตู้หลอมละลายชั้นสูงก็คือเลือกอาวุธนะครับใส่ให้กับตัวละครนั่นเองสองอันนี้ผมเอาก่อนนะครับอย่าลืมนะครับมันแลกได้แค่อย่างละอันเท่านั้นนะฮะแล้วก็มาดูในส่วนของพวกหินนะครับหรือว่าหลอดอัพเวลนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะใช้เยอะนะครับไอ้พวกเนี่ยไอ้พวกเทปอัพเวลนะครับ อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับร้านค้าโซวานะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นกันเลยถัดมานะครับบันทึกผู้พิทักษ์นะครับอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็น quest รายวันของกิจกรรมนั้นๆนั่นเอง quest รายวันคืออะไรนะครับเขาก็จะบอกเลยนะครับ login นะครับได้เป็นเหรียญ Hot Wave นะครับห้าสิบเนาะแล้วก็ท้าดวลได้ร้อยหนึ่งนะครับแล้วก็หักค่าเคลื่อนไหวห้าร้อยแต้มนะครับก็จะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญ Hot Wave นะครับก็คือเราจะใช้ในส่วนของหลอด stamina ทั้งหมดห้าร้อยนั่นเองนะครับอ่ะมาดูต่อไปบันทึกขึ้นลงน้ำนะครับก็จะเป็นในส่วนของแบบอารมณ์แบบ quest รายอาทิตย์หรือว่า quest สะสมนั่นเองนะครับแล้วก็บันทึกเดินเรือนะครับก็อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบเดือนหนึ่งหรือเปล่านะครับ refresh ด้วยนะครับ สามชั่วโมง อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฝั่งซ้ายเนี่ยสำหรับกิจกรรมวันหยุดฟ้าครามนะครับอ่ะมาดูฝั่งขวากันเลยนะครับ อันแรกเกาะฤดูร้อนนะครับ นี่เห็นไหมผมอยู่ที่ฉากที่สี่แล้วนะครับ สามารถเข้าไปเล่นได้เหมือนกันนะครับ ก็กดไปที่ play เลยเห็นไหมเดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ สักหนึ่งบทเพลงอ่ะอันนี้เราผ่านไปแล้วนะครับ บางทีนะครับอาจจะเป็น quest หรือว่าอาจจะเป็นการคุยของตัวละครเท่านั้นเองนะครับนี้ผมตีละนะครับ นี่ดูทุกคนเป็นไงมีไอเคนแล้วนะ ผมบอกให้มีนิชด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ผมจัดทีมผิดนั่นเองนะครับ ผมต้องเอาบาโฟเมตเนี่ยให้เขาอยู่ข้างหน้าสุดนะครับ เพื่อให้เขาตายก่อนนะแล้วเราจะได้ buff ของบาโฟเมตมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยได้ของด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มี stamina เหลือนะครับ ก็สามารถเอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับผมแล้วก็ขอเก็บ stamina ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของนี่เลยครับซ้ายมือนะ รางวัลจำนวนนะครับ นี่เลยเห็นไหมเราจะได้ในส่วนของเหรียญ Hot Wave นะครับ แล้วก็เป็นสัญญาเติมแต่งนะครับ ก็คือสามารถอัพเติมแต่งได้นั่นเอง แล้วก็เพชรเราสามารถรับได้เลยนะ ก็อย่าลืมนะครับมาทำตรงนี้กันด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับอ่ะต่อกันเลยแล้วกันเพื่อความรวดเร็วนะครับสำรวจท้องทะเลนี่เลยนะครับ เราสามารถสำรวจท้องทะเลได้นะครับ เราสามารถกดเข้าได้เลย เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะมากดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ นี่เห็นไหมเราจะได้ในส่วนของนี่เลยนะครับ ตู้สุ่มอันนึง แล้วก็เพชรอีกสองร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราจะได้ของมากมายเลยนะฮะ ได้ทั้งหมดแปดทับแปดนะครับสองทับสองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดเข้าให้ดูแล้วกัน นี่เลย ก็จะเป็นในส่วนของที่เราจะต้องเดินไปตาม map นะครับ เพื่อต่อสู้ในส่วนของฉากแต่ละฉากเท่านั้นเองนะครับ เราจะเสียในส่วนของ stamina เมื่อต่อสู้ด้วยนะครับ อย่างละห้า stamina เท่านั้นนะครับ แต่ก็เยอะพอสมควรนะครับ แนะนำว่าให้ไปผ่านด่านก่อนนะครับ ถ้าไม่ผ่านก็อย่าเพิ่งลงตรงนี้เลยเนี่ยเสียดายนะครับ ก็อันนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ เหมือนเหวนั่นเองนะครับ เราอย่าอ่านข้างบนนะครับ ให้เรามาอ่านข้างล่าง เพิ่ม damage และแม่นยำของ unit แถวหน้าฝ่ายตนเอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้โอเคนะ ผมเอาอันนี้ละกันนะครับ เพิ่ม damage นะ มาดูกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแก้ puzzle นะครับ แก้ puzzle ก็อาจจะคล้ายๆกับ Ragnarok Tactics ทู หรือเปล่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ต้องทำ puzzle นะถึงจะผ่าน อันนี้ก็ผ่านไปแล้วกันนะครับ ไม่ได้ลงให้ดูเนาะ มาอธิบายในส่วนของต่อไปนะครับ ก็คือฉลามท้องทะเลนะครับ ฉลามท้องทะเลคืออะไรนะครับ ก็คือบอสนั่นเองนะ การตีบอสนะครับ ในส่วนของการตีบอสเราต้องศึกษา skill ของบอสก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ skill คลื่นทะเลคุ้มกันนะครับ นะเขาจะบอกว่าร่างฮอนฉลามสามารถทำให้น้ำทะเลที่เก็บไว้กลายเป็นการป้องกันได้ และเกราะของตัวเองเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ บล็อกเพิ่ม หนึ่งร้อย ลด critical ลด ห้าสิบ นะครับ นี่เลยต่อไปนะครับ คลื่นดาวเหินนะครับ อ่าร่างฮอนร่างฮอนฉลามทำ damage ผนึกใส่ฝ่ายศัตรูทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ฝ่ายศัตรูแถวหน้าทั้งหมดนะครับได้รับ damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุดนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้เลือดเยอะๆเนี่ยมันจะตายเร็วนะฮะแล้วก็ skill สุดท้ายนะครับก็จะเป็นร่างฮอนฉลามทำ damage ผนึกใส่ฝ่ายศัตรูหนึ่งแถว หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายได้รับ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในการจัดทีมดีกว่านะคร่าวๆนะเนทีฟเนี่ยต้องเป็นตัวโดนเนทีฟต้องเป็นตัวโดนนะครับส่วนอ่าไอเคนนะครับเขาเป็นตัวที่ใช้ skill ค่อนข้างจะแรงก็ต่อเมื่อเพื่อนๆอ่าทั้งหมดในทีมเนี่ยครับเขาใช้ skill กันหมดแล้วนะครับไอเคนจะตีติดขีแรงมากขึ้นนะครับส่วนบาโฟเมตผมเอามาทำไมนะครับผมอยากให้น้องตายเป็นคนแรกนะครับโหดไปไหมพอน้องตายน้องจะ buff ให้ตัวแต่ละตัวนะครับซึ่งมันจะโหดขึ้นนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบอสกิจกรรมตัวนี้นะครับเราจะต้องรีด damage ตัวละครเราให้เยอะที่สุดนะครับไม่ใช่อึดที่สุดนะเอาให้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้เลยนะครับนี่เลยรางวัลนะครับรางวัลของอันดับแต่ละอันดับนะครับเราจะได้อะไรบ้างในส่วนของรางวัลนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกๆเที่ยงคืนนะครับจะเปิดเสบียงนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับเสบียงนะครับเราจะได้ในส่วนของเสบียงก็คือตรงนี้เลยนะครับผมแนะนำนะเอาสักที่ห้าสิบขึ้นไปแล้วกัน ห้าสิบเนี่ยตั้งแต่ห้าสิบถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยนะครับผมว่าอยู่ในตอนนี้โอเคละนะครับหรือว่าหนึ่งร้อยก็โอเคนะครับ ถึงสามร้อยก็ใช้ได้นะครับอย่าให้เกินตรงนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะได้ในส่วนของบล็อกตรงนี้เนี่ยได้หนึ่งอันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นห้าสิบ หนึ่งร้อยนะครับอันดับที่สามร้อยนะครับเราก็ได้เหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวส่วนผมเนี่ยผมจะพยายามขึ้นไปให้ได้ประมาณอันนี้นะครับหรือไม่ก็ห้าสิบนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมตีบอสตรงนี้นะก็อย่าลืมมาทำกันด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกของขวัญที่เขาได้อธิบายมาไว้นะครับว่าได้อะไรบ้างนะฮะก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากสำหรับกิจกรรมซัมเมอร์ตรงนี้นะก็อย่าลืมมาทำ quest กันด้วยนะครับแล้วก็มี skin โซว่าให้แลกนะครับสวยๆกันเลยทีเดียวซื้อบึ้มซัมเบ้กันเลยทีเดียวสำหรับใครที่ชอบ skin ก็อย่าลืมไปแลกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมซัมเมอร์นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยแล้วก็ใครมีอะไรคอมเมนต์ก็แนะนำกันได้นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ